รู้เปล่า
สีลุง
อะ
สีลุงอะ
เออเลี้ยงงานสวดอภิธรรมจัดสีเด็ดๆมาเลยนะพวกเนี้ย
ได้ ไม่เอาสีดำเลยนะ
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเจ้าภาพก็ไม่ถูกใจนะคะ ไปสีดำมานะ เขาบอกว่า วันนี้อร่อยไหม เลยบอกว่า ถ้าเบื่อก็ไม่อร่อย แล้วเขาปากก็เลยบอกว่า ไม่เบื่อง่ายๆหรอก เออ ก็แม่ค้าน่ารักขนาดนี้จะเบื่อไงล่ะ นี่ลูกสาวมาใหม่ <laughs> ฝึกงานวันแรกนะคะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไหวนะคะ ใส่พระอะไรไหนขอดูพระหน่อยลูก
ยังไม่มีพระเลย
เอาเหรอ <laughs> ยังไม่มีพระนะ โอเค ไม่เป็นไรดูสร้อยลายสร้อยไปก่อนนะลูกนะ คุณเฮง วันนี้จัดสีเด็ดๆมาให้เลยนะ เจ้าภาพเขาจะได้ถูกใจรู้เปล่า
สีลุง
อะ
สีลุงอะ
เออเลี้ยงงานสวดอภิธรรมจัดสีเด็ดๆมาเลยนะพวกเนี้ย
ได้ ไม่เอาสีดำเลยนะ
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเจ้าภาพก็ไม่ถูกใจนะคะ ไปสีดำมานะ